มาถึงลาวแล้วเราต้องได้กินอาหารลาว ซึ่งก็คืออาหารที่เขาเป็นอาหารประจำชาติด้วย แล้วก็เป็นอาหารแบบขึ้นชื่อลือนามของเมืองลาวของนครหลวงเวียงจันทน์นั่นก็คือเฝอ ที่ร้านเฝอบ้านพิม 2ค่ะ เช่นนี้
มาตอนนี้มันลก
โอ้ไม่เป็นไรค่ะก็ธรรมดาเพราะว่าขายดีเราขายดี
ค่ะ
พี่เจ้าของร้านน่ารักมาก ขออนุญาตถ่าย เอ่อวันนี้เป็นมันเป็นช่วงเที่ยงนะคะคนเยอะมากคนเยอะมากอยากให้ดูนะคะ คนก็กินตรงนั้นโต๊ะโต๊ะนี้ไม่ว่างแล้วตรงนี้แบบ เหมือนยังไม่ทันได้เก็บอะเพราะว่าแขกเพิ่งออกไปนะคะเขาก็จะมีผักให้เลือก อันนี้ก็จะเป็นผักให้ให้ตักฟรีนะคะเป็นอู้ก็จะเป็นสลัดเนาะก็มีพริก อันนี้อะไรอันนี้เป็นมะนาวถั่วฝักยาว แล้วก็มีสะระแหน่นี่มามาที่ลาวเพิ่งเคยเห็นที่แบบเขากิน กินเฝอกับกับสะระแหน่ด้วยนะ มีสะระแหน่มีถั่วงอกถั่วงอกหมดแล้ว แล้วก็มีโหระพาเหมือนบ้านเรา พลูพลูคาว เราหาโต๊ะกัน มากินก๋วยเตี๋ยวแต่มีอารมณ์ห้องสมุดอยู่ข้างหลัง <laughs> ร้านนี้อยู่มีติดแอร์ด้วยนะคะแต่เป็นแต่แอร์ก็แบบจะช่วยพัดลมมีพัดลมช่วยนะคะ อ่ะมีแอร์ก็จริงแต่ก็จะมีพัดลมช่วยเพราะว่าแบบเหมือนแอร์ตัวเล็กๆอะค่ะ นะแต่ก็เย็นดีค่ะเย็นเย็นสบายดี เอออูมีเครื่องประดับเดี๋ยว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 ให้ดูนี่ ประดับด้วยนี้เลย ดูค่ะ เยอะมากเลยนะ เหมือนเหมือนเป็นแบบผ่านการใช้งานมาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของร้าน มีมีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ
ใส่โต๊ะ มี อ่าแล้วแต่ คนชอบนะคะส่วนมากก็มีข้าวซอยด้วยค่ะ
เอาเป็นเอาเฝออยากได้เฝอ
มีข้าวซอยมีเฝอมีหมูมีเนื้อค่ะ
เอาหมูได้ไหมคะ
ได้ค่ะมีหมูต้มหมู
จัดมาเลยค่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวแบบไหนจัดมาเลยค่ะ ค่ะ คือทางร้านแนะนำเมนูไหน
เอารวมกันนะ
ค่ะได้ได้ค่ะ จัดมาเลย
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อนี่เป็นเครื่องเคียงนะอันนี้อะไรอ่ะ ผักดองผักดองนะคะ อันนี้ อันนี้น้ำจิ้ม มันก็เหมือนปลาแห้งเนาะ อะไรสักอย่างนะ แต่เนี่ยรู้ กะปิ อ๋อนี่จะเป็นแบบแบบให้บริการตัวเองใช่ไหมนี่มีช้อน ภาษาลาวก็เรียกบวงนะคะบวง ลองใช้ตะเกียบนี้ดูอันนี้น่าจะทำมาจาก มะพร้าวหรือไม่ก็ตาลนะคะ เมื่อกี้ไปตักผักมามาได้สลัดแล้วก็ นี่อู้ยาเยอะเลย ค่ะมีสลัดแล้วก็มีโหระพา แต่เมื่อกี้เลือกพริกมาด้วยสองสองเม็ด พริกมาสองเม็ด มาดูดูว่าพริกพริกลาวจะเผ็ดเหมือนพริกไทยไหม อู้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ช้อนมาให้
เอามาแล้วค่ะเอามาเรียบร้อยค่ะเอามาเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้อะไรเพิ่มขอได้นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะอู้ โอ้น่ากินมากเลยอุ้ยร้อนๆเลยร้อนๆอุ้ยร่วงร่วง อือ ให้ดูอันนี้เป็นเนื้อหมู หมูหมูเปื่อย หมูเปื่อยนะ เส้น หมูนี่หมูแบบ นี่หมูสามชั้นเลยนะคะนี่เนี่ยหมูกรอบนะ โอ้ ล้วนๆเลยนี่ หมูกรอบ ดูลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู อ๋อ โอ้ หอมหอมเดี๋ยวชิมน้ำก่อนชิมน้ำแบบที่ไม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 ่ได้ปรุงนะคะ อืม อืม อืมอร่อย แค่ไม่ต้องปรุงเลยนะจริงๆไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองมา แล้วนี่อะไรนี่คือ อันนี้น่าจะ เดี๋ยวลองชิมก่อนเดี๋ยวลองชิมดู ชิมก่อนชิมก่อน เหมือนเต้าเจี้ยว อืมเต้าเจี้ยวหล่นอะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมหมูกรอบดูป่ะ หมูกรอบเดี๋ยวเราชิมป่ะ อืม เรากินกับ นี่ด้วยอันนี้อันนี้คือมะเขือ มะเขือนะคะมะเขือม่วงเล็กๆลูกเล็กๆ อืมมันหวานหวานอ่ะ มันกรอบแล้วก็หวานด้วย ส่วนอันนี้มีแครอท มีแครอท มันแก้เลี่ยนมันเหมือนมันดองผักดองนะคะ อันนี้ อันนี้แหละ อันนี้มะม่วง อืม ส่วนอันนี้ แตง แตงกวา เออเดี๋ยวเหมือนจะมี อันนี้น่าจะเป็นแคนตาลูปไหมนะคะเดี๋ยวขอชิมกัน ไม่มะละกอ อันนี้ก็จะเป็นซอส ซอส แต่ไม่แน่ใจว่าซอสอะไร ชิมเลย ชิมดูก่อนนะไม่รู้ซอสอะไร ซอสพริก อ่ะเดี๋ยวลองใส่ ใส่นิดเดียว ใส่แล้วใส่พริก อันนี้พริกธรรมดาเดี๋ยวใส่พริกเผาดีกว่าค่ะลองใส่พริก ดวงตัวอื่นมองเลย ตัวอื่นมองแรง อันนี้เป็นพริกเผาค่ะ พริกเผา ใส่นิดเดียวเดี๋ยวเผ็ด แล้วก็น้ำตาล น้ำตาล เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน เสียดายมันไม่มีน้ำส้มเขาเขาใส่อันนี้แทนนะคะเขาเขาไม่มีน้ำส้มนะแล้วเขาแต่เขาใส่เหมือนเหมือนพริก เหมือนซอสพริกแทนนะคะ มันก็จะเปรี้ยวๆนะ นี่ปรุงแล้วนะคะใส่พริกมานิดนึง ปรุงแล้วเนี่ยใส่พริกนิดนึง
ใส่ผัก ตึ๊บผักผัก ใส่หมดเลย ชิมคำใหญ่ แล้วก็มีโหระพาใส่โหระพา ใส่โหระพา ก็เด็ดยอดมาให้เรียบร้อย
อืม เดี๋ยว เมื่อกี้กะปิอันนี้เป็นกะปินะคะเดี๋ยวต้องกินกับ กับพริกเนาะ มาชิมดูว่าพริกลาวจะเผ็ดเหมือนพริกไทยไหม อันนี้นะ
แลขายดีโพดอ่ะบ่ปิดเลย
อ่ะ เผ็ดเหมือนกัน ไม่ต่างกันเหมือนกันเลย เผ็ดเหมือนพริกไทยเลยนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าแบบมันคนเยอะ เราจะมาทำการมอกบัง นี่ กินใส่หน้ากล้อง มาดูชิมลูกชิ้นหมูมั่ง อืม อืมหอมอ่ะลูกชิ้นหมูหอม อร่อยค่ะ เอาผักเคียง อืม เอ่อเมื่อสักประมาณสิบ สิบปีที่แล้วนะคะเคยกินเฝออยู่ที่แถวแถวลาวไอเต็กอะนะคะเป็นเฝอ เป็นเฝอไก่เฝอตีนไก่นะคะอร่อยมากบอกเลยว่าตอนนั้นแต่ว่าชามละเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะตีเป็นเงินไทยชามละหกสิบบาทก็ถือว่าแพงนะคะ ซึ่งก็ถ้าเทียบกับตอนนี้น่าจะตกร้อยหนึ่ง อืม เดี๋ยวลองกินกับอันนี้ดูอันนี้น่าจะเป็นสำหรับใส่ข้าวซอยไหม เนาะ แต่ไม่มั่นใจอ่ะ มันเหมือนน้ำจิ้มข้าวซอยอ่ะ อืม อืม แต่ก็เข้ากันค่ะ อืม กลุ่มคำใหญ่ๆพี่น้องกลุ่มคำใหญ่ๆ อืม เหลือพริกอีกหนึ่งเม็ด พยายามเลือก เม็ดที่มันดูอ่อนๆแล้วนะคะมันจะได้ไม่เผ็ด เดี๋ยวลองมาชิมดู ก็ยังเผ็ดอยู่ อืม มันได้เยอะมากอ่ะ ยิ่งเราเพิ่มผักเข้าไปยิ่งได้เยอะค่ะ กินอาหาร จะให้มันอร่อยต้องอ้าปากกินนะอย่าอย่า ถ้าอย่างนั้นก็อย่าบูลลี่กันนะคะ <laughs> รอบนี้อย่าบูลลี่กันนะ ก็อ้าปากกินนิดนึง อืม มองบอกว่ามันอร่อย อืม ตอนนี้ก็มี คนเข้ามากินในร้านเยอะแล้วนะคะ เป็นหนุ่มๆเนี่ยมากินในร้าน โอ้ที่ลาวเหมือนมีฟู้ดแพนด้าด้วย เฮ้ยที่ลาวมีฟู้ดแพนด้าค่ะ เหรอ เดี๋ยวให้ดู มีฟู้ดแพนด้าด้วยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น รู้สึกว่าเริ่มติดฟันละ แคะอะไรมา อืม อืม เอากินผมเข้าไปด้วยสิ อืม ตอนเป็นเด็กแม่บอกว่ากินไปด้วยนะพูดไปด้วยนะไม่ดีนะคะ ต้องกินอย่างเดียว หมูเขานุ่มอ่ะ อืม มันนุ่มแบบละลายในปากเลย อืม หมดแล้ว เกลี้ยงเลยเหลือแต่ น้ำนะคะ เขาก็มีน้ำน้ำ ของลาวยี่ห้อของลาวชื่ออะไรเนี่ย ตาหัวเสือ และแล้วก็ถึงเวลาคิดตังค์เรามาดูว่าจะ เท่าไหร่ หมดเกลี้ยงค่ะอันนี้ก็หมดนะอันนี้ก็หมดแต่น้ำค่ะ อันนี้ไม่หมดนะมันเค็ม ส่วนอันนี้จิ้มไปนิดนึงนิดเดียว แล้วก็ผักเหลือเท่านี้ ผักเหลือเท่านี้เองกินหมดเลย แล้วก็ น้ำนี่เหลือแค่นี้หมดแล้วเหลือแค่นี้นะคะ เท่าไหร่คะ
อัน สามสิบสี่พันกีบ
สามสิบสี่พันกีบสามสิบสี่สามสิบสี่พันกีบ
สามหมื่นสี่ อันนี้ห้าสิบพันห้าหมื่นกีบ
ห้าสิบพัน ห้าหมื่น
อันนี้ห้าหมื่นกีบ
หนูต้องสามสิบ
สามสิบสี่ค่ะทอนให้
สามสิบสี่ทอนอ๋อขอบคุณค่ะ
จ้า
ใช้เงินเราต้องระวังนิดนึง <laughs> ต้องคำนวณด้วยไม่คุ้นไงมันไม่คุ้นอะใบมันใหญ่อะ น้ำขวดละเจ็ดบาท น้ำขวดเจ็ดบาทนะคะสี่พันกีบก็เจ็ดประมาณเจ็ดบาท โอเคค่ะสำหรับคนที่อยากจะมากินเฝอที่ลาวก็ก็เลือกร้านนะคะก็มีหลายร้านจริงๆมีหลายร้านนะคะก็แต่ว่าร้านนี้ก็แนะนำค่ะค่ะโอเคค่ะเรารอดูว่าเราจะไปกินอะไรต่อไปกัน